ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยทุกคนนิ้วพนมนะครับไหว้สาพ่อแม่พี่น้อง ป้าน้าอาพี่เพื่อนน้องๆนะครับทุกคนนะครับ มาวันนี้ก็มากินข้าวกับผม อาหารกับทิดโยอีกแล้วทิดโยเซนเซอร์แล้วก็คนหล่อด้วยนะครับมาครับมาครับ มาครับพี่น้อง นี่มากินข้าวกับทิดโยโหนี่ <laughs> ตากแดดหน้าดำเลยโอ้โหวันนี้เหนื่อยครับเหนื่อยนะเหนื่อยกับงานนิดนึงฮะ ไม่เป็นไรครับ นี่มาดูอาหารผมกับวันนี้มีนี่อย่างแรกมีน้ำพริกกับผักนะครับนี่อาหารหลักครับช่วงนี้กระเป๋าแกน กระเป๋าแบนก็เลยต้องกินอย่างนี้นะครับเนาะโอ้ อาหารหลัก กินเป็นประจำนะครับนะไม่มีเบื่อไม่มีเบื่อ ครับเหมือนเดิมครับนี่ก็ไมโลก็จางจาง <laughs> งบหมด <laughs> ก็ช้อนเดียวครับนะ โกโก้ครับโกโก้ มาครับบอกหลายอย่างให้เนาะ นี่ครับก็ ทานอาหารเสร็จกินข้าวกินบะหมี่เสร็จก็จะนอนนะครับเนาะ ยอกยาแก้เส้นแก้ปวดแก้เมื่อยสักเม็ดหนึ่งนะครับเนาะ อยู่ไว้ครับ สังขารล่วงโรยไปตามกาลเวลา สู้อะไรก็สู้ได้สู้กับลมกับแดดกับฝนกับฟ้าก็ <laughs> เปิดคำสิว่าวมาครับพี่น้องโอ้ยมันอะไรให้โอ้มาพี่น้องเด้อมา โอ้ นี่กินง่ายๆก็พอแล้วครับเนาะ อย่างเดียวก็พอแล้วครับ ช่วงนี้ กระเป๋าแบนแปดทิ้งไอ้เหี้ย นะครับพี่น้อง เอาละสดน้ำก่อน หิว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 เหนื่อยครับเรากินผักมั่งนะครับมีวิตามินด้วยนะครับเนาะ ไม่ได้มีแต่คาร์โบไฮเดรตนะครับ อ่ะ มา กินเพื่ออยู่ สู้ชีวิตครับเนาะ อนาคตมันต้องดีขึ้น กำกืนฝืนอดครับพี่น้อง สุดยอด กินแตงกินแตงมาก นะครับตอนน้อง ไงผมก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะขอบคุณนะครับทุกคน ขอให้ท่านคนจะมีแต่ความสุขและความเจริญ ร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับนะ กินพื้นบ้านนะครับเนาะกินง่ายๆอยู่ง่าย กับนายทิดโย อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ คนหล่อด้วยเมื่อในอดีต <laughs> ปัจจุบัน ล้างลาแล้วครับอำลาจากวงการความหล่อแล้วครับคุณผู้ชม เข้าสู่โหมดหนังเหี่ยว <laughs> นะครับ ธรรมดาครับ ไม่มีใครสักคนที่หนี โรคอาการหนังเหี่ยวไปได้ครับ ทุกคนต้องหย่อนต้องยานเหมือนกันครับหนีไม่พ้นครับนะ ไม่ว่ารวยไม่ว่าจน นะ ไม่อ้วนไม่ผอม <laughs> ไม่ว่าสูงไม่ว่าต่ำไม่ว่าดำไม่ว่าขาว <laughs> ถึงเวลาก็เหี่ยวครับ เพราะฉะนั้น ใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำอะไรก็ให้มันถูก ครับ ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตบนความมีความสุขแต่อยู่บนความทุกข์ของคนอื่น มันก็ไม่ถูกอีกนะครับเนาะ โอ้ยเยอะฮะ ใช้ซ่อนชดชดว่ะ ใช้ซ่อนชดมันก็ ไม่คล่องคอนะครับ เหมือนกับเรายกชามซดเลยนะครับเนาะ ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ นี่คือการแสดงชีวิตจริง บอกอกเลย <laughs> นะครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับนะ แต่นี่เป็นถ้วยส่วนตัวนะครับเนาะ เราไม่ได้ไปกินร่วมกับใครนะครับเนาะ พี่น้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ เด็กๆควรใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> สดแรงไปหน่อยครับพี่น้อง <coughs> มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น <laughs> อย่าไปซดอย่างนี้นะครับนะ มันจะสมัคร ให้ช้อนชาตักเอานะครับเนาะ มาครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย